ผมผมแก่นอุบลพ่อตะบุญครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณยี่สิบกว่าวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ก็ที่พ่อตะบุญครับ
ก็อยู่ที่ขอนแก่น
ครับผม
มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมของไฟต์นี้
ก็มีพี่ฟ้าเป็นหนึ่งแล้วก็ไซร่าแล้วก็ปังตอครับ
อืม ก็คือพวกเพื่อนๆพี่ๆในค่ายตัวใหญ่ช่วยกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ครับ ตอนนี้ยี่สิบห้าเลยครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักไปปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบห้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
เราวันนี้เรามาเจอกับรุ่นน้องนะ
ครับ
เจ้ากัปตันทีม
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันเลย
ยังครับ
อันนี้ครั้งแรก แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ครั้งแรก ก็ดูน้องเขาบ้างครับ
อ่าเขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอีกทีนึง
ครับผม ครับผม
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่
หลัง
เอ่อแรมเนินครับ
ล่ามเหนือวันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับเอ่อเพชรมาลัยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะอยู่ครับ
ชนะคะแนนมา
ชนะนอก
นอกเลย วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสามแต่วันนี้มาต่อยร้อย
ร้อยสิบสอง
สิบสิบสองแล้วอืมต่อยน้องก็ปอนด์หนึ่งมีปัญหาไหมน้ำหนักนี้
กับสิบสาม ไม่ครับ
บักกี้เข้าไปชั่งแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ก็จุดเก้าครับ
จุดเก้าก็คือเหมือนวิ่งเอายืดเส้นยืดสาย
ครับผม ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาชัยนะกับค่าย
พร้อมครับ
ไฟต์เนื้อคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสามโลสี่โลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
ก็สามสี่ร้อยไฟครับ
เราคนจังหวัด
อุบลครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ครับก็ฝากด้วยนะครับพี่ก็ FC ทุกคนครับ ก็วันนี้ก็เต็มที่ครับ
อ่า วันนี้คู่เอกด้วยนะ อ่าขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ โอเค
สวัสดีครับชื่อกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์หรือว่าออโต้อาวันมวยไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พีเคครับ
ไฟต์นี้มาซ้อมพีเคเลย ไฟต์แรกเลยป่ะ
ครับ
อืม แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมากี่นั่น
ก็มีพี่ๆนักมวยในค่ายหลายคนครับ
อืมพวกที่พีเคตัวใหญ่ช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบหกปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักไปปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบสามห้าสี่ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
เราวันนี้เรามาเจอแก่นอุบล ครับ เคยต่อยกับพี่ไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลย
ครับผม
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ศึกษามาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็จะตามสไตล์ครับ
อ่า แล้วค่อยแก้ไขอีกทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
อตกครับ
วันนั้นต่อยกับ
แวววาวครับ
เป็นไงบ้าง
วันนั้นพลิกแพ้ครับ
พลิกแพ้คะแนนไป
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับร้อยสิบสามครับพี่เขาต่อยปอนด์หนึ่ง
อืม แล้ววันนี้มาต่อยร้อยสิบสามเขาต่อยร้อยสิบสองเขาต่อยเราปอนด์หนึ่ง
ครับผม ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินนิดๆครับ
ประมาณเท่าไหร่คิดว่า
จุดสองจุดสาม
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่งร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายพร้อมแจ้งเกิดด้วยนะ
ครับ ครับ
ไฟต์เลือกคุมมากี่กิโลครับ
สามโลกว่า
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบครั้งครับ
เราคนจังหวัด
สกลนครครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนคลับช่วยเป็นกำลังใจและเชียร์ด้วยนะครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้คู่เอกด้วยนะเอาวันนี้ขอน้องโชคดี
ครับผม
ขอบคุณมากครับโอเคเดี๋ยวเรา.